เบอร์11อยู่ไหน
ครับพอดีผมมีเรื่องจะรบกวนถามครับ
อืม
พอดีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาจิตมันทวนกลับเข้าไปในเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่มันทำพลาดพลั้งทำผิดศีลนะครับ
อืม
คือเหมือนกับเหตุการณ์นี้ผมลืมไปนานมากแล้วครับอยู่ดีจิตมันก็ทวนกลับเข้าไปมันเข้าไป
อืม
จำมันกระทั่งความคำพูดที่พูดไปแล้วมันเคลื่อนออกจากความเป็นจริง
อืม อืม
ครับแล้วมันก็ผมก็กังวลมากเลยครับผมก็กลับไปเหมือนกับกลับไปบอกเพื่อนที่ ผมเคยพูดประโยคอย่างนั้นนะแล้วผมพูดไม่จริงไปครับ
อืม
ไปบอกเขาว่าจริงๆตอนนั้นผมพูดเคลื่อนไปจริงๆมันไม่ใช่อย่างเงี้ยอันนี้เป็น
อืม
พอช่วยได้ไหมครับ
อืมได้ นะเลิกแล้วต่อกันไป อกุศลที่มันเกิดนะ มันเป็นอดีตก็ช่างมัน เราไม่ทำอีกเท่านั้นนะคอยสำรวมระวังในปัจจุบันไป นะปัจจุบันสำคัญที่สุด งั้นปัจจุบันเนี่ยมาเศร้าหมองเพราะ อดีตทำผิดเนี่ยไม่ถูกนะ ปัจจุบันนี่แค่สรุปบทเรียนว่าไม่ทำอีก แต่อย่าให้จิตเศร้าหมองจิตเศร้าหมองเป็นอกุศล เวลาที่เราคิดถึงเรื่องอกุศลนะเรื่องไม่ดีเนี่ยจิตขึ้นวิถีของอกุศลใหม่ นะเมื่อเราทำบาปซ้ำอีก งั้นปัจจุบันเนี่ยเราไม่ไปปรุงอกุศลต่อเรามีสติเข้าไป คล้ายๆมีน้ำเกลืออยู่ถ้วยหนึ่ง จิบเข้าไปได้เค็ม เอาน้ำเกลือถ้วยนี้ใส่ไปในตุ่มน้ำ มีน้ำสะอาด เพียงจำนวนมาก น้ำเกลือไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ารสของมันเจือจาง เวลาที่เราล้างอกุศลล้างวิบากกรรมเก่าคนชอบโทษเรื่องกรรมเก่านะ เราล้างด้วยการทำกรรมใหม่ที่ดีเยอะๆแล้วเจือจาง ผลของกรรมเก่าไม่ได้ทำกรรมเก่าให้หายได้นะ เพราะฉะนั้นในทฤษฎีแก้กรรมเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธไม่แก้กรรมแต่ชาวพุทธทำกรรมใหม่ที่ดีนะ แก้กรรมไม่ใช่พุทธนะ ทุกวันนี้เยอะมากเลยพระยังสอนแก้กรรมเลย